แล้วกูถามว่าผอบอเนี่ยเขาจูงผู้หญิงคนเนี้ย เขาไม่ได้ผ่านแดนหนึ่งเขาไม่ได้ผ่านแดนสองเขาไม่ได้ผ่านแดนสาม แดนนักโทษมันจะเห็นยังไงอะ
พี่โค้ก พี่โค้กทำอะไรเนี่ย
ออกกำลังกาย
พี่ไม่รู้หรอว่าช่องพี่โดนผลกระทบนะพี่
ผลกระทบอะไรวะ
เอาก็เขาบอกว่ารายการพี่อ่ะเอานักโทษมาออกเนี่ย บอกว่ายุคนี้หมดแล้วนะยุคเท็กซัสอ่ะเป็นยุคที่ระเบียบ แต่ข่าวผบเอาผู้หญิงเข้าเรือนจำมันคือยังไงอ่ะพี่
เล่าว่าคุกเท็กซัส แต่ก็ไม่ได้เล่าว่าเป็นคุกซ่องนี่หว่า เออผิดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คุกซ่อง แล้วถามว่าเอาเข้าไปอย่างนั้นอ่ะข้างในมันมีโรงแรมอ่ะพี่
มึงจะบ้าหรือเปล่า ข้างในคุกน่ะมันก็มีแค่ห้องเยี่ยมญาติห้องนอนผู้ต้องขังห้องขังเดี่ยวห้องนอน มีแต่ลูกกรงทั้งนั้นน่ะ
มีแต่ลูกกรง แล้วเอาเข้าไปข้างใน นักโทษมีตั้งเยอะตั้งแยะ เขาก็ต้องเห็นดิพี่
แล้วกูถามว่าผอบอเนี่ยเขาจูงผู้หญิงคนเนี้ย เขาไม่ได้ผ่านแดนหนึ่งเขาไม่ได้ผ่านแดนสองเขาไม่ได้ผ่านแดนสาม แดนนักโทษมันจะเห็นยังไงอะ
นักโทษไม่เห็นแล้วใครเห็นอ่ะพี่โค้ก
เอ้า แล้วห้องผอบอเนี่ยถ้าไม่เปิดประตูเรือนจำเนี่ยไม่เปิดฝ่ายควบคุมเนี่ย แล้วใครจะเห็นนะ
เออ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายอมเอาตำแหน่งหน้าที่มาแลกกับอะไรกับสิ่งพวกนี้ด้วยเหรอครับ
แล้วลองถ้ามึงเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะ มีคนเอาเงินมาให้มึงสิบล้านน่ะ แลกกับน้ำเดียวอ่ะมึงจะเอาวะล่ะ
เอาดิพี่โค้ก
ตามนั้นแหละ